สวัสดีครับ พี่น้องชาวราชบุรีมิตรผล FC ราชันมังกรนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคม นะครับ วันนี้เรา ออกเดินทาง รวบรวมพลพรรค จากราชบุรีนะครับ เดินทางมาถึงชลบุรีแล้วตอนนี้เราพักที่หาดบางแสนนะครับ มาแวะ กินข้าวพักผ่อนกันตามอัธยาศัยก่อนที่จะเดินทางไปที่สนามชลบุรีสเตเดียมนะครับเพื่อที่จะเชียร์ราชบุรีมิตรผล FC พบกับชลบุรี FC นะครับ วันนี้พวกเราก็ พกความมั่นใจมาอย่าง เรียกได้ว่าเต็มกระเป๋านะครับ เพราะว่า จาก หน้าเสือแล้วเราก็ถือว่าเป็นรอง นะครับ เป็นรองเจ้าบ้าน แต่ว่าความมั่นใจพวกเราก็ มีอยู่พอสมควรนะครับ ที่จะล้มชลบุรีให้ได้นะครับคว้า3แต้มกับราชบุรีนะครับ เดี๋ยวยังไงช่วงนี้ก็ พักผ่อนกันก่อนครับ ตอนนี้ก็สั่ง อาหารมาเตรียมไว้บ้างแล้วนะครับ ก็ ซีฟู้ดครับซีฟู้ดวันนี้นะครับ ก็กินปกติอยู่บ้านก็กินมาม่ากินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะวันนี้ก็มาข้างนอกก็กลัวจะอายเขาก็ กินดีนิดนึงนะครับส้มตำนะฮะปูม้า ก็เดี๋ยวขอตัวรับประทานกันนิดนึงครับ แดกสิ
เก่งเชีย นั่งเก่งเชีย
เรามาเชียร์ ทีมราชบุรี สู้หน่อยลูกพี่ สู้เข้าไป เหนื่อยแค่ไหน เราไม่ไว้วัน จะรวมสร้างขวัญเติมกำลังใจ เรามาเชียร์เรามาเชียร์ราชบุรี FC เรามาเชียร์เรามาเชียร์ราชบุรี FC เรามาเชียร์เรามาเชียร์ราชบุรี FC เรามาเชียร์เรามาเชียร์เรามาเชียร์ ฟ้าจะมืดมิด อาทิตย์จะดับ เราจะไม่กลับ เราไม่ไปไหน เราจะอยู่ เติมกำลังใจ ตะโกนออกไป ราชบุรี FC เรามาเชียร์เรามาเชียร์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 เรามาเชียร์ คนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่งเมืองโอ่งมังกร วัดขนอนดังใหญ่ตื่นใจทำงานตลาดน้ำดำเนินเนินขันข่าวร้อยล้านยันส่งปลาดี เรามาเชียร์เรามาเชียร์ราชบุรี FC เรามาเชียร์เรามาเชียร์ราชบุรี FC เรามาเชียร์เรามาเชียร์ราชบุรี FC เรามาเชียร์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 ราชบุรี FC เรามาเชียร์เรามาเชียร์ราชบุรี
นี่ก็ 3K นะครับหนึ่งในผู้สนับสนุน ของราชบุรีมิตรผล FC ด้วยนะครับ แล้วก็สนับสนุนชลบุรีด้วยนี่ครับ เขาก็ทำเป็นแบตเตอรี่ ชลบุรี FC นะครับ คาดว่าถ้าปีหน้า 3K อยู่กับเราไม่รู้จะทำให้ราชบุรีมั่งเปล่านะครับ ไฟแรงเหมือนกันนะครับใช้ได้ครับ
แหมอยากจะล้างหน้าจริงๆฝั่งนู้นนะจ๊ะ
ครับ นี่ บูธของช้างนะครับ
น้องจุ๊บแล้วขอขอบคุณ
เต็มไปด้วยแฟนชลบุรีแต่ว่า
นะครับคุณแคทริยามารศรีด้วยวันนี้ที่ให้เกียรตินะครับมาบูธของเรานะฮะ
นอเบิร์ดครับ มั่วมาครับนอเบิร์ด
นะคะก็ไม่ใช่นะคะชื่อ MC ตุ๊กติ๊กค่ะ
เราได้น้องติ๊กแหมน่ารักมากทีเดียวนะครับ
พี่น้องครับ บริกครับ บริกโคล่าครับ เดี๋ยว ผมขออนุญาต หาตากล้องถ่ายรูปเป็นที่ระลึกสักหน่อยนะครับ
ถ้าเกิดสมมติใครที่นะคะสามารถตอบคำถามร่วมสนุกของเราได้จะแจกให้เป็นคู่
นี่เลย
ครับผม
แบบนี้พร้อมกับพูเซล่าอีกหนึ่งอันแบบนี้
อันนี้ก็เป็นช็อปของสโมสรชลบุรี
นี่เลยนะฮะแจกเลยนะครับกติกาง่ายนะครับแจกเลยจะถามว่าช้างเราเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนนะครับฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการ
FC นะครับ ก็ มีสินค้าอยู่ภายในนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับราชบุรีก็กำลังจะสร้างช็อปอยู่เหมือนกัน เราไปดูกันว่าชลบุรีเขาจัดช็อปเป็นยังไงนะครับไปดูกันครับ
มีหลากหลายทีมมากๆให้พูดชื่อทีมที่ช้างสนับสนุนนะครับอย่างเป็นทางการมีทีมใดบ้าง
ก็ตรงนี้เสื้อ คูชิดะนะครับ ราคาก็เนี่ยครับ ได้คนนี้นะ แต่อย่างว่านะมันไนกี้นะไนกี้ไนกี้อย่าลืมนะ
คุณเอ๊สิ่งสำคัญที่ทุกคนจะต้องมีนอกจาก
สวยดีครับแต่ผมไม่มีตังค์ซื้อ
รถยนต์ครับ มันต้องมีกุญแจรถยนต์มันต้องใช้กับรถยนต์
อันนี้ชอบมากกระเป๋า มีตาสโมสรด้วย แต่ราคา 1,690 ครับ แต่สวยนะผมชอบ ถ้ามีตังค์ผมซื้อแต่ตอนนี้ไม่มีครับ
อะไรนะขอเสียงดังหน่อยชื่ออะไรครับ น้องน็อต
ก็
น้องน็อต
ได้แล้วครับไหนๆก็เข้าไปก็อุดหนุนกันซะหน่อยนะครับ
หนึ่งสองสามลุยครับไปโก้โอ้
แมกเนต79 บาท
เอาเลยครับมาเลยตอนนี้มาเด็ก
สวยดีครับ
เรามาเชียร์ราชบุรี FC เรามาเชียร์เรามาเชียร์ราชบุรี FC เรามาเชียร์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 ราชบุรี FC เรามาเชียร์เรามาเชียร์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 ราชบุรี FC
แฟนคลับก็จะมอบโชคให้กับ ผู้ที่ร่วมเดินทางไปเชียร์ราชบุรีมิตรผล FC ในเลกแรกนะครับเดินทางร่วมไปกับเราเนี่ยเราจะขายบัตรใช่ไหมครับทีนี้หางบัตรเนี่ยเราจะจับรางวัล10รางวัลนะครับแล้วก็จะแจกเป็นตุ๊กตามังกรของแฟนคลับนะครับถือเป็นการคืนกำไรให้กับผู้ที่ร่วมเดินทางไปเชียร์ราชบุรีกับพวกเรานะครับเดี๋ยวจับเลยครับ10รางวัลครับผม 6 8 9 10 10รางวัลครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาประกาศเลยนะครับ นี่เลยครับโตโยต้าลีกครับนะครับนัดเยือนปราจีนยูไนเต็ดนะครับ คันที่1นะครับเลขที่นั่ง40นะครับ อันนี้ไปเยือนบางกอกกล๊าสคันที่1เลขที่นั่ง23นะครับ อันนี้ไป TOT นะครับรถคันที่2เลขที่นั่ง17นะครับ อันนี้ไปบางกอกกล๊าสเหมือนกันครับแต่เป็นรถคันที่4นะครับเลขที่นั่งเลขที่5นะครับ บางกอกกล๊าสอีกแล้วครับคันที่1เลขที่25นะครับ ไปเพื่อนตำรวจนะครับรถคันที่1เลขที่นั่ง23นะครับ อันนี้ไปเยือนโอสถครับรถคันที่3เลขที่นั่ง24ไปเยือนอาร์มี่นะครับรถคันที่1เลขที่นั่ง12นะครับ ไปบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรถคันที่1เลขที่นั่งคันที่7นะครับ ไปเพื่อนตำรวจครับรถคันที่1เลขที่นั่ง24ครับผมครบแล้วนะครับ10ท่านนะครับ ที่ มีหางตั๋วนะครับ ถือตั๋วไว้นะครับ10คนนะครับ มารับรางวัลนะครับเดี๋ยวเราจะประกาศทางหน้า Facebook แล้วก็ทางช่องทางอื่นๆของแฟนคลับต่อไปนะครับ ยินดีด้วยครับ10คนครับ